สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา IT Reborn ผมบาสครับนี่ตอนนี้ครับมีการ์ดจอเข้ามาหาเว็บไซต์เราเนี่ยมากมายหลายรุ่นเลย ไม่ว่าจะเป็นการ์ดจอสำหรับการทำงาน การ์ดจอสำหรับการเล่นเกม และอย่างตัวนี้ครับ NVIDIA Quadro M2000 เป็นการ์ดจอ mainstream สำหรับคนทำงานครับนำเข้าโดยบริษัท Deva's Natural ประกัน 3 ปีแบบ Premium Warranty ด้วย นั่นหมายถึงตลอด 3 ปีครับ ไม่ว่าการ์ดจะเสียด้วยวิธีไหนก็ตามแต่ จะเสียด้วยวิธีไหนแล้วก็ใช้งานนี่แหละแล้วมันเสีย คุณจะมีการ์ด spare ไว้ใช้งาน หรือจะสามารถเปลี่ยนตัวได้ทันที นี่คือคำมั่นสัญญาจากทาง Deva ครับ ดูหน้าตาตัวกล่องก่อน กล่องมาในโทนสีดำครับ แล้วก็ตัดด้วยสีเขียว Quadro M2000 ตัวใหญ่ๆเลย หลังกล่องก็ไม่มีอะไรมากมายครับ เป็นกล่องสีดำๆเห็นรูปตัวการ์ดหน่อยนึง Quadro M2000 และที่เหลือก็เป็นเรื่องของสรรพคุณในการบรรยายของการ์ดตัวนี้ เดี๋ยวเราดูที่ตัวการ์ดเลย เปิดกล่องมาปุ๊บนี่ก็จะเห็นเหมือนเป็นแพ็กเกจป้องกันการกระแทกมาอย่างดี แล้วก็ด้านในครับมีตัวการ์ด แกะเลย แกะแต่ยังไม่ให้ดู นี่ครับ เป็น โฟม กันกระแทก นี่ครับหน้าตาตัวการ์ดเดี๋ยวค่อยดูกัน ตัวนี้เป็นแผ่น driver นะฮะ มีคู่มือการติดตั้ง แล้วก็เป็นตัว warranty ครับ3 ปี อุปกรณ์ bundle ใน รื้อเลยหมด อุปกรณ์ bundle ก็จะมีตัวแปลงมาให้1ตัวครับ แปลงจาก Display Port ไปเป็น DVI ครับ นี่คือหน้าตาของการ์ด NVIDIA Quadro M2000 ครับนี่ตัว cover ครับเป็นอลูมิเนียมสีดำ แล้วก็มีสกรีนสีดำทับลงไปอีกรอบนึงตัวนี้มีโลโก้ NVIDIA แล้วก็ตัวนี้มีคำว่า Quadro ครับตัว cover เนี่ยปกคลุมเกือบทั้งตัวการ์ดเลยนะ ตัวนี้ก็จะมีพัดลมเป็นแบบ blower ครับดูดอารมณ์เข้าแล้วก็เป่าอารมณ์ออกนี่ ด้านข้างครับนี่ตัว cover เนี่ยมันก็จะมีสันด้านข้างมีสกรีนคำว่า M2000 ไว้คือชื่อรุ่น แล้วก็ตัวนี้ครับไม่มีปลั๊กไฟเลี้ยงไม่ต้องต่อปลั๊กไฟเลี้ยงเพิ่มการกินพื้นที่ก็แค่สล็อตเดียวเท่านั้นเอง ด้านหลังครับ PCB เป็นสีเขียวแล้วก็มีเม็ดแรมติดอยู่2เม็ด ความยาวเนี่ยประมาณ17เซน ไม่ถึงดีนะประมาณ16เซนกว่าๆส่วนพอร์ตเชื่อมต่อด้านหลังครับก็จะมีให้ทั้งหมด4พอร์ตเป็น Display Port หมดเลย เหมือนเช่นเคยครับนี่ก่อนจะเริ่มทำการทดสอบก็ต้องเช็คสเปคกันนิดนึงครับ Test Bed นี่เราใช้ตัวนี้เป็นหลักเลยนะ Intel Core i5 6500 ครับ เมนบอร์ด Gigabyte Z170 X Designer RAM 32 GB จากทาง Klevv ครับ หลายๆคนถามทำไม RAM ใช้เยอะจังของฟรีครับ ให้ 64 ผมก็ใช้ 64 การ์ดจอ นี่ ชื่อรุ่นของมันก็คือ NVIDIA Quadro M2000 แล้วก็ CUDA Core ครับ 768 bus bit 128 บิตครับ RAM เป็น GDDR5 4 GB นี่คอมเมมตามนี้ ส่วน PCI Express ตัวนี้เป็น 3.0 นะครับ จะแตกต่างกับตัว K620 ตัวนั้นเป็น Gen 2 อยู่ เซนเซอร์นี่อุณหภูมิครับ ตัวอุณหภูมิของการ์ดจอเนี่ย 32 องศา พัดลมทำงานอยู่ที่ 56% เริ่มกันเลยครับ การทดสอบแรกครับ ก็ทดสอบกับการทำงานนี่แหละ โปรแกรมที่เราใช้บ่อยๆที่สุดก็คือตัว Premiere พรึบเดี๋ยวผม import ไฟล์เข้ามานะครับ Footage ตัวนี้เป็นวิดีโอที่เราถ่ายไว้ของตัวรุ่นน้องเขา NVIDIA Quadro K620 ขนาดของมันเนี่ย 32 กิก ดึงเข้ามาเลย เริ่มกันที่การอ่านไฟล์ นี่ก็ค่อยๆไล่ไปทีละไฟล์นะ ลองดูใกล้ๆ ความรวดเร็วในการอ่านไฟล์ครับ ทำได้ดี เรียบร้อย แต่ตัวนี้ก็ยังประมวลผลอยู่นะ แต่มันอ่านเสร็จแล้วผมก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วแหละ ทีนี้ระหว่างที่มันยังอ่านตรงนี้ไม่จบเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองตัดดู เห็นไหมฮะ แล้วมันก็เริ่มอ่านใหม่ แต่อ่านได้รวดเร็วขึ้น เพราะอะไร เพราะว่าตัวฟุตก้อนใหญ่เนี่ยมันอ่านไปเรียบร้อยแล้ว นี่ ฟีลลิ่งในการตัดครับ ซูมเข้าซูมออก ไม่ได้มีปัญหา อาจจะตัดลำบากลำบากนิดนึงนะ พอดีนั่งคอมกล้องอยู่ ลบบางตัวออก ลบบางตัวออก หลายๆคนก็มีเทคนิคในการตัดต่อแตกต่างกันนะ ผมก็ไม่ได้เก่ง ตัดให้ดูเฉยๆ พอ ทีนี้ครับ ชุดแรกเนี่ย เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู แล้วพรีวิวดู ก็ลื่นๆ ไม่ได้ติดปัญหาอะไร ย้ายคลิป ก็ตามมือครับ ใน เราเริ่ม สร้าง track มันขึ้นมาเพิ่ม มันก็ยังอ่านได้อยู่ปกตินะฮะ อันนี้แทบจะไม่ได้ทำให้การ์ดมันรู้สึกอะไรเลย แต่พอเราเริ่มใส่เอฟเฟกต์ครับ เดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์ให้ดู เอฟเฟกต์ไหนเราเอา ไกลครับ <laughs> จอ 4K ก็ยิ่งตัวเล็กลงไปอีกผมก็นั่งไกลเอาอีก ระหว่างมัน preview ไปเนี่ย ผมก็จะดึงสีให้ดูไปด้วยเห็นไหม ตามมือเลย ดึงสีตามมือกันมาเลย ไม่ต้องรอแบบ หยุดดึงสีแล้วค่อย play นี่สีนี้สีในดวงใจผม ออกอมม่วงๆนิดๆ ทีนี้ครับเดี๋ยวเราจะทำการ Copy ตัวเอฟเฟกต์ที่เราใช้นี่แหละ ปุ๊บ และ play ใหม่ มันก็ยังตามมืออยู่นะขนาดใส่เอฟเฟกต์แล้วก็ไม่รู้สึกว่ามันกระตุก นี่ครับ ก็เชื่อว่าหลายๆคนเวลาเอาไปตัดต่องานเนาะ ไฟล์วิดีโออาจจะเป็น Full HD หรือว่าเป็น 4K ก็ตามแต่ คงอยากได้อารมณ์ประมาณนี้แหละเวลาตัดต่องานอะ แต่ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองทำให้มัน เหลื่อมกัน แล้วลองดูดิ กระตุกไหม นี่ การทำให้มันเหลื่อมกันเนี่ยถามว่ามันมีประโยชน์อะไร เนี่ยมันจะเริ่มหนืดนิดๆ มันไม่ได้อ่านไฟล์เหมือนกันไปทีเดียวมันเหมือนกับมันต้องแบ่งหัวแบ่งหน้าที่ในการอ่านทั้ง track บนแล้วก็ track ล่างแต่ก็ยังทำได้ดีอยู่ครับ นี่ครับ ก็พอเป็นกระสายนะ ตัดต่อวิดีโอให้ดูนิดๆหน่อยๆ เดี๋ยวผมลองใส่ transition ดู เห็นผลไหมเนี่ย อันนี้คือคุณสมบัติที่แตกต่างกันระหว่างการ์ดเล่นเกมกับการ์ดทำงาน ตัวการ์ดทำงานก็เนี่ยครับอย่างที่เราเห็น ทำงานก็ไม่ได้มีปัญหาแต่เดี๋ยวจะลองเล่นเกมให้ดูด้วยว่าเล่นเกมแล้วมันจะมีปัญหาไหม ทีนี้ครับ เชื่อว่าซื้อการ์ดจอไปตัวละ10,000 กว่าบาท ทุกคนอาจจะมีช่วงแบบอยากจะพักผ่อนหย่อนใจนะ ทำงานเหน็ดเหนื่อยแล้วเฮ้ยขอเล่นเกมสักหน่อยเว้ย ทำได้ดีขนาดไหน เดี๋ยวผมลองให้ดูค่า setting ก่อน อันนี้คือที่โปรแกรมคำนวณมาให้นะ ความละเอียดเดี๋ยวผมเพิ่ม เป็น Full HD ต้องฝั่งไหนวะ อ่ะ Full HD แล้วก็ ค่า setting ตามนี้นะ VSync ผมปิด เพราะมันถูกล็อกไว้ที่ 60 เฟรม เดี๋ยวดูว่ามันจะ frame rate มันจะเพิ่มขึ้นไหมฮะ <coughs> อ่ะ ค่าที่เซตมาให้เนี่ย very high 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 very high เฮ้ย นี่การ์ดจอเล่นเกมหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ เปิดกันขนาดนี้เลยนะ กินแรมการ์ดอยู่เนี่ยประมาณสัก2กิกกว่าๆโอเค ทีนี้ครับ ลองดูกัน frame rate ครับ 60 กว่าเฟรม สำหรับการเล่นเกมแบบ Full HD ภาพสวยไหม ลองดู ภาพสวยครับ แต่มันมีอาการขาดการกระตุกของภาพ ซึ่ง ทุกการ์ดไม่ว่าจะเป็นการ์ดราคา 20,000 30,000 ก็เป็นเพราะอะไร เพราะจอของเรานั่นเอง เฮ้ย แต่ไปดูถูกจอไม่ได้นะ จอตัวนี้ 4K นะครับ อะไร อะไร เจ๊อะไร อะไร โอ้โห ดับเบิล หลบทำไมวะ อ่ะ เล่นเกม Full HD ครับ นี่ frame rate อยู่ประมาณ 60 กว่า ความละเอียดภาพก็สวยงาม ตามขนาดของมันนะ เดี๋ยวขอยืมรถไปขับเล่นก่อน คันนี้ไหม คันนี้ไหม รถก็เก่าคนก็แก่ครับ ผมนี่หลงไหลจริงๆเลยรถเก่าๆเนี่ย ถามซื้อมาขับหรือเปล่าซื้อมาซ่อม ถอยเด้ ถอยเด้ เฮ้ย แม็กสวยอะ ลองดูนะครับ พอใจไหมกับการเอาไปทำงาน ที่ผมทำให้ดู พอใจไหมกับการเล่นเกม ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับความพอใจครับ โอ้โห เป็นไง เป็นไง อ่ะ เดี๋ยวขอ ทรมานอีกนิดนึง ขอเพิ่มความละเอียดแล้วกัน เพราะว่าเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ย พอ ทำงาน ขนาดหน้าจอเนี่ย อาจจะใหญ่กว่า Full HD อย่างอื่นอยู่เหมือนเดิมนะ โอเค นี่ setting เหมือนเดิมทุกอย่าง ครับ ลองดูครับ frame rate จะเหมือนเดิมไหม ถ้า frame rate เหมือนเดิมก็บ้าแล้ว นี่ครับ 2K frame rate อยู่ประมาณสัก 30 เห็นไหมพอปรับความละเอียดขับรถไม่ตรงเลย แป๊บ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  เนี่ยพอเอารถไม่ดีมามันก็ขับยากอย่างนี้แหละ นี่ครับ กว่าจะตั้ง เมาส์ตรง นี่ครับ ก็ประมาณ30กว่าเฟรม พอใจไหมอ่ะ ผมเนี่ยเกิน25เฟรมผมโอเคหมดแหละ ขอ รายละเอียดภาพสวยๆพอ เพราะผมติดไงผมติดการทำงาน25เฟรม นี่ครับ สวยขึ้น แต่มันก็กระตุกอะเนาะเล่นเกมมันอาจจะต้อง อาศัยเขาเรียกว่า frame rate เยอะๆหน่อย นี่ครับไม่ได้เป็นปื้นนะ มี texture เดี๋ยวขอกลับไปเทียบกับตัว Full HD นิดนึงครับ พอเป็น Full HD เนี่ยเฟรมก็อยู่60กว่า ความละเอียดภาพก็หายไปพอสมควรครับ แต่ frame rate อะนะแลกกัน อ้าวรถยังอยู่ สุดยอด ไงเพื่อนยืมรถแป๊บ แหมบอกแล้ว เดี๋ยวดูกันครับพอเปลี่ยนรถแล้วเป็นรถใหม่เนี่ย จะขับดีขึ้นไหมนี่ ถอยหลังนี่ผมเหยียบ180เลยนะ นี่ครับ เห็นไหมบอกแล้วมันเป็นที่รถ50กว่าเฟรมครับ Full HD เพียงพอครับสำหรับการทำงานและการเล่นเกม ปั๊ม สีสันเป็นไงบ้างครับ แต่วันนี้ผมลืมปรับกล้องสีมันก็เลยสว่างๆหน่อย แต่ก็ใกล้เคียงครับใกล้เคียงกับสีจริงอยู่ จอไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นสีมันก็ยังดีอยู่นะ ใกล้ได้เปลี่ยนแล้วครับจอ เดี๋ยวจะเล่นตัว300 เฮิร์ตซ์เลย มีไหม300 เฮิร์ตซ์ยังไม่มี เฮ้ยมันก็ลื่นๆเพลินๆดี นี่ปกติเนี่ยผมเล่นเกมพวกนี้เวียนหัวผมเล่น test แป๊บเดียวผมเลิกแล้ว อ่ะประมาณนี้ครับสำหรับการทดสอบการเล่นเกม การทดสอบสุดท้ายครับอันนี้แถมให้ เรื่องของอุณหภูมิการ์ด เดี๋ยวเรา burn กันครับดูการกินไฟมันด้วยนะฮะ มุมซ้ายล่าง คุณดูการกินไฟไปก่อน ทั้ง system เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ประมาณ120กว่าวัตต์ CPU 1 ตัวครับ RAM 4 ตัว เมนบอร์ด 1 ตัว ฮาร์ดดิสก์เนี่ยผมใส่ไป 2 ลูก SSD 1 ลูกครับจากทาง Deva ขอบคุณด้วยครับแล้วก็ เป็นตัวฮาร์ดดิสก์ที่เราไว้เก็บข้อมูลอีก 1 ลูก Power Supply เนี่ยตัวนี้เป็นของทาง Be Quiet 500 วัตต์ ย้อนกลับไปดูรีวิวได้ครับตัวนี้ พร้อมจะ fight กับการ์ดจอทุกรุ่น ใน เมนบอร์ดก็จะทาง Gigabyte ครับ อันนี้เขาไม่ได้ให้เราผมจับฉลากได้มา รอตัวให้เขาอยู่ แรม Klevv ครับสีสันสดใส อ่ะอุณหภูมิขึ้นมาแล้วครับพ้นตัวเขาเรียกอะไรนะ วัดมิเตอร์เนี่ย อุณหภูมิครับต่ำสุดเนี่ยอยู่ประมาณสัก43ตอนที่เริ่ม burn นะครับแล้วก็สูงสุดตอนนี้อยู่ประมาณสัก64เริ่มนิ่งแล้ว การกินไฟก็120กว่าวัตต์ครับ ก็เรียบร้อยครับสำหรับการ์ด NVIDIA Quadro M2000 ตัวนี้ครับราคาอยู่ประมาณสัก 15,000 นิดๆสรุปเรื่องของการทำงานก่อนผมเทียบอย่างนี้นะผมเทียบกับตัว GTX 950 หลายๆคนคงถามถึงว่าเฮ้ยถ้า2ตัวนี้เทียบกันจะเป็นยังไงการทำงานเนี่ยตัวนี้กินขาดเลยครับไม่ว่าจะเป็นการตัดต่อใส่เอฟเฟกต์โชว์ preview real time ตัวนี้ทำได้หมดส่วนการเล่นเกมเนี่ยปรับ Full HD ความละเอียดอย่างที่เห็นครับ Very High High ก็อยู่ประมาณสัก60 เฟรม ส่วนพอปรับเป็นความละเอียด 2K เนี่ย มันก็อยู่ประมาณสัก30กว่าเฟรมก็ถือว่าตอบสนองได้ดีครับ ถ้าเทียบคุณเล่นเกมเป็นหลักก็อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าทำงานเป็นหลักเนี่ย ผมว่าตัวเนี้ยเหมาะครับ การ์ดราคาสัก 15,000 ผมเชื่อว่าน้องๆหลายๆคนพอเรียนจบทำงานเงินเดือนแรกเนี่ยทุกคนซื้อได้หมดแหละการ์ดราคา 15,000 นะซื้อไปก็ทำให้มันก่อเกิดประโยชน์ให้มันงอกเงยอย่าซื้อไปเพื่อถ่ายรูปอวดแล้วก็ เล่นเกมหรืออะไรเงี้ยมันไม่มีประโยชน์ อ่ะวันนี้ครับก็ต้องขอขอบคุณทาง Deva's Natural ครับที่ส่งการ์ดตัวนี้มาให้เราได้ทดสอบกัน แล้วก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ทุกๆท่านครับรวมถึงสปอนเซอร์ที่ส่ง test bed มาให้เราใช้งานนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณทางคนดูทุกๆคนที่ช่วยเป็นกำลังใจให้ครับช่วงนี้ก็เริ่มมีแบบ feedback นะ การรีวิวรูปแบบใหม่เนิบๆเพลงตึ๊บๆเดี๋ยวก่อนครับ สายตืดรอแป๊บหนึ่ง <laughs> อ่ะวันนี้ทีมงานทุกคนครับรวมทั้งผมด้วยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ